This is Rajadamnern.
And inside I keep on dying in this land of broken hopes and dreams. I can live in the state and dystopia.
ต้องรอดูครับแต่ที่ตรงใจแน่ๆก็คือคนนี้ครับ น้องเดียของเราครับคะแนนไม่รู้แต่ที่รู้ๆลิงเกิร์ลไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ
เสียงสองทำงานทันทีครับ เอาครับแต่บนเวทีนี่ต้องโชว์ของให้ดูหน่อยครับ ไม่งั้นนี่ต้องบอกว่าแพ้คู่พีริมนะ นี่ ผมอยากจะเอาคู่พีริมขึ้นมาเป็นคู่ถ่ายทอดสดจริงๆเลย
<laughs> แหมหลายต่อหลายครั้งแล้วที่เราเห็นเป็นแบบนี้ครับ หวังว่าในอนาคตโอ้ยแม่ลูกนี้ช่วยอธิบายเรื่องกติกาให้แฟนๆได้ดูหน่อยครับ
โอ้
แม่อ่ะก็ ลูกนี้ครับผิดกติกาครับเมื่อมือถึงพื้นครับไม่สามารถออกอาวุธได้นะครับเพราะฉะนั้นมีการเตือนครับทำครั้งแรกนี่อาจจะมีเพียงแค่การเตือนครับแต่ถ้าทำต่อครับต้องมีการหักคะแนนแน่นอนครับ
ใช่ครับแต่ถ้ากลับกันครับในมุมที่โดนอาวุธคู่ต่อสู้แล้วส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่เท้าเนี่ยแตะพื้นต้องนับนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นศิลปะแต่ว่าในกติกาก็ชัดเจนครับ จอมสลัดครับ โอ้โห แม่โอ้
โอ
ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเข้ามาแบบนี้แม่
้
โจครับโจครับ ยังไงดีครับ
แล้วต้องบอกว่าค่ายนี้นี่ทำมวยต่างชาตินี่เบอร์ต้นๆของประเทศครับ สิทธิ์มนชัยครับแล้วก็ที่สำคัญคือหมัดนี่แหละครับ
โอ้แน่นอนครับแล้วก็แหมอเมริกาต้องบอกว่ากีฬาคือวัฒนธรรมครับกีฬาอะไรก็ตามคือวัฒนธรรมครับเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆครับตอนนี้อายุ30กว่าเล่นกีฬามาทั้งชีวิตครับ แหมแต่มาอยู่กับกีฬาต่อสู้มาอยู่กับ Muay Thai แบบนี้ดูครับ ลีลาการเดินความแข็งแกร่งโอ้โหการกำหมัดครับโอ้โห ต่อยหมัดเตะขาครับ
โอ้นี่ดูง่ายๆครับทางด้านโจนี่อายุเท่าบังติ๊บเลยนะครับ แต่บังติ๊บภาคมวยไม่กี่คู่ไปซะแล้ว
แม่มีการเซล
นี่โจยังต่อยได้เลย
นี่ฮะมีการเซลกันตลอดครับอ่ะมาดูครับจอมสลัดครับ จอมสลัดครับวันนี้มาเป็นโจรหรือมาเป็นผักเอ้า
นี่ครับ เอาครับ ดูแล้วทางออกตัวก็น่าจะหิวเหมือนกันแหละครับ
<laughs>
ถีบไปก่อนครับทางด้านโจ ส่วนจอมสลัดนะครับ ยังครับใจเย็นอยู่ครับ รอจังหวะถีบต้นขาไปก่อนครับ ขยับแทงซ้าย
โอ้โห แหมไม่ง่ายครับอย่างที่บอกครับว่าประสบการณ์ของ นักชกจากอเมริกาที่ชกมาเพียงแค่ไม่ถึง 20 ครั้งครับแต่ดูครับบนเวที ไม่เป็นรองนักชกไทยที่ชกมาเป็นร้อยครับ
แล้วนิ่งด้วยครับนิ่งด้วยครับแข็งแกร่งครับ ลูดมาวงใน ตีครับเอาครับจอมสลัดครับตี
โอ้โห โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาครับต้องเกาะเชือกครับ โจครับต้องเกาะเชือกช่วยครับโอ้ยยังไงครับ
เอามีปัญหาอะไรครับ
อ๋อแขนติดครับ แขนติดเชือกครับโอ
อ๋อแหม้
ใครแกล้งครับใครแกล้งโจ
กลับมาดูยกที่2ครับความสดใสของน้องเดียก็ยังอยู่ครับ
จากนี้ไปผมจะไม่ให้ใครพากแล้ว มีคนบอกว่าผมอ่อนมาดูกันต่อยกที่2เอา
<laughs>
มา เดี๋ยวดูครับคู่ปิดท้ายรายการส่งเข้านอน โจสิทธิ์มนชัยเอาคะแนนมายังไงมองไม่ทัน
คะแนนก่อนคะแนนก่อนคะแนน
จอมสลัดนะครับ ชนะไป10-9ครับ
เอาดี อันนี้เป็นคู่ปิดท้ายนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทางเพจ RWS Muay Thai ของเราครับก็จะเริ่มไลฟ์สดตั้งแต่พีริมคู่แรกเลยเวลาทุ่ม 15 นาที ก็จะได้ดูมวยดีๆครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคู่ก่อนถ่ายทอดสดนะ2คู่แรกนี่มันมาก
ถูกต้องครับ
โอ้เลือดสาดเลือดกระจาย
ถูกต้องครับเอาโควต้าความมันไปตั้งแต่2คู่แรกครับ
นั่นแหละสิ
โอ
ที่เหลือ้ก็ดูเชิงกันไปครับ ไม่เป็นไรครับมีการพัฒนากันต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยนักพากย์ทีมงานคนจัดทุกคนครับ ไม่มีใครเกิดมาแล้วดีที่สุดครับเอาแต่บน้เวทีครับ
โอ ย แรงอ่ะจอมสลัด แชมป์ยังไงดีอะดูดิ
ยกนี้ดูเหมือนว่าเน้นหมัดมากขึ้น
โอ้
โอ้โห
ครับ จอมสลัด ดูครับตีขึ้นไปครับทางด้านโจครับ ครับแยกก่อนครับ
ฮุกซ้ายไป จอมสลัด ตั้งรับบ้างครับให้โจได้เดินโจโอ้โหร่างกายเนื้อตัวนี่แม่ดีเกินอายุน้องตัวน้อง
ตัวใหญ่มากครับอย่างที่บอกครับว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับดูแลการกินดูแลสภาพร่างกายโอ้แต่ดูครับแหมรับอาวุธแบบนี้ไม่ดีครับ
โอ้ต่อยท้อง โอ้ย ต่อยท้องต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยท้องเอาแชมป์
เอา
เอาสิเอาสิเอียงครับแล้วยังไงครับจอมสลัดโอ้โห
เอียง โอ้ยจุกโอ้ยช็อต
มาครับเอายัง
เดี๋ยวกรรมการเบรกก่อนกรรมการบอกว่าพอไหมอ๋อฟันยางกระจุย
โอ้กระเด็นเลยครับ
โอ
ฟันยาง้ แหม พี่ต่อน้องกับตัวนี้แอบดีใจด้วยว่ากรรมการจะยุติเกม อย่างพี่ต่อใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ผมก็ยังงงครับว่าเบรกทำไมครับอ๋อตอนนี้รู้แล้วครับ
เทรนเนอร์ให้กำลังใจด้วยบอกสู้ไปไอ้เสือน้อย
<laughs> โอ้แต่ดูครับจอมสลัดนี้มาดุเลยครับยกนี้ครับแล้วนิ่งด้วยครับ
โอ้ย
อาวุธหลากหลายครับนักชก เชื้อสายอิสลามครับ
โอ้โห จากนครศรีธรรมราชแล้วครับซุ้มพิทักษ์ทางหลวงนี่ส่วนใหญ่เป็นนักชกสายเลือดมุสลิมครับเอ้าตุยท้องเข้าไปดิจอมสลัดแต่ว่าโจนี่ดูครับยังไม่ยอม
โอ้ดูครับชุดใหญ่ชุดใหญ่
เมา เมาเมาเร็วเร็วมีคนจะโอย
เอ้าโอ้
ชุดใหญ่ๆรัวรัวปัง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 
โอ้โห เรียบร้อย
โก้
เรียบร้อยครับ
Game over
โอ้โห แหม
โคตรหล่อ
ใครเอาปืนกลไปให้เขาเนี่ยเมื่อกี้
โอ้โหนี่ครับยังหล่อเลยครับแชมป์
ถือว่า ก็ทำได้ดีครับ ชุดนี้นี่ พอแกเร่งพอแกเน้นครับในยกที่2เนี่ยมีหมัดมากขึ้นและก็เห็นผลเลย
โอ้ ก็อย่างที่บอกครับว่าความขยันความพยายามครับแหมวันนี้มานิ่งครับจอมสลัดครับถือว่าทำได้ดีมากครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับเป็นผู้สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับ
ดูครับรัวครับรัวเข้าไปครับ นี่ครับมีอาการแล้วครับหลังจากนั้นนี่รัวครับรัวชุดใหญ่ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหกรรมการจ้องอยู่แล้วครับ
โอ้ชุดใหญ่จริงๆครับอย่างที่บอกครับว่าอยู่ๆแกก็ออกปืนกลมาครับโอ้โหออกรัวๆเลย
ตุ้ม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 กรรมการไม่ไหวครับโบกมือ bye bye ดูครับดูที่ชุดเก่งครับรัวครับ ปัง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 โอ้โห โหดเกิน super slow motion สวยๆครับน้ำกระจายน้ำกระเด็นเห็นกันจะจัดฟันยางหลุดไปเลยครับ
Ladies and gentlemen, after 2 minutes and 3 seconds of the second round, we have a winner by way of technical knockout, red corner เพชรเอกบ้านไร่มณฑา